Sideway มีหลายรูปแบบ sideway เพื่อขึ้นต่อหรือ sideway เพื่อลงต่อ เราสามารถดูได้ถูกไหม ถ้าเทรนหลักเป็นเทรนลง sideway เพื่อลงต่อ ถ้าเทรนหลักเป็นเทรนขึ้น sideway เพื่อขึ้นต่อถูกไหม แต่กรณีนี้ทั้งก้อนที่เราอยู่ตรงนี้เทรนหลักเนี่ยเป็นเทรนขึ้น sideway ควรเพื่อที่จะขึ้นต่อ แต่ในเทรนย่อย เทรนย่อยเป็นเทรนลง sideway ก็มีโอกาสลงต่อเหมือนกัน ตรงนี้อาจจะทำให้ใครหลายคนสับสน แต่ผมให้น้ำหนักไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะขึ้นเนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก เราดูตรงนี้ง่าย ๆนะครับว่า ราคาเนี่ยนะครับมันมีการยก high เกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเขายก high เกิดขึ้นแบบนี้เห็นไหมสองสวิงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ยก high เห็นไหมครับ เนี่ยเป็น channel อย่างเงี้ยผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนาะนะครับ เราเล่นเทรดกันง่ายๆ สบายๆ โอเคไหมนะครับ เพราะตรงนี้มันก็ใช้ demand supply เกือบหมดละนะครับเนาะสร้าง demand ใหม่ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ degree of size ก็ขนาดใหญ่กว่าด้วย